สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเจอกับช่องมาดามกำมะลออีกแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ข่อยสิพาหมู่เจ้าไปเที่ยวสวนบักพริกค่ะ Fågelsta trädgård เด้อพี่น้อง แล้วก็มีบักแข้งโป๊ะนำพี่น้องจ๋ามาเบิ่งเด้อค่ะว่าบักแข้งโป๊ะคืออิหยังขอให้พี่น้องมีความสุขในการรับชมเด้อค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับช่องมาดามกำมะลอ Channel ค่ะสวัสดีค่ะ
Är det skönt? Ja.
Hej Guri.
Ja. Mm.
<laughs> อันนี้เป็นใบโหระพานะคะ
Ja, det är nog på gång.
อันนี้เป็นผักอีตูนะคะ
Jaha.
อ๋อ
Mamma jag planterar där borta.
อันนี้เป็นผักชีนะคะ เห็นบ่โอ้ โอ้ยโยโยโย
Hon är iväg och planterar på ett annat ställe här.
โอ้ทุกคนค่ะเบิ่งบักพริกดูแล้วข่อยอ่อนซ้อนอ้ายสวัสดีฟลุกโอ้บักพริกพี่น้องจ้าโอ้ยข่อยให้เพิ่นปลูกบักพริกไว้ให้จักสิเหลือให้ข่อยบ่เพิ่นจะเป็นขายดีครับพี่น้องจ้าบ่พุ่นน่ะโอ้พุ่นน่ะโอ้ดอกไม้ดอกไหลเพิ่นหลายคักงามแน่พี่น้องจ้าปัดทิโทโอ้ยข่อยอ่อนซ้อนบักพริกได้พี่น้องโอ้ยบักพริกแม่พี่น้องข่อยคืออ่อนซ้อนแท้นี่แหละค่ะเป็นบักพริกพันธุ์นี่บักพริกเผ็ดดีดีแล้วปลูกแล้วปลูกทุกปีขายบ่เหลือจักปีพี่น้องจ้าพุ่นล่ะดกดกแล้วปลูก พี่น้องจ๋า บักเขือเทศแล้วปลูกก็เป็นพุ่มก็มีพุ่นสวยงามคักสวยงามแน่ โอ้ยมีฮอดบักเขือเทศมีฮอดบักแตง โอ้ยพี่น้องจ๋า บ่ธรรมดาอีหลีค่ะพี่น้อง อันนี้ มิลเลียนเบลเนี่ยข่อยมักมักเด้ มันดกดีเห็นบ่ค่ะมีสีเหลืองอันนี้ก็เป็นแบบซ้อนเนาะพี่น้องจ๋า เป็นดอกน้อยๆแบบซ้อนนี่เวลาปลูกสิห้อยออกมาสวยเป็นหยังล่ะ แต่ว่า ถ้าสมมุติว่าเฮาอั่น เอ่อ พี่น้องจ๋าปลูกเขาบ่ค่อยมักน้ำหลายอันนี้เขามักแสงดีมากเลยนะคะ รู้บางเพิ่นปลูกบักแตงพุ่นน่ะ โอ้ยเอาซ้อน ปุ๋ยเพิ่นนี่ดีดีเลยพี่น้องดินเพิ่นน่ะดิน ดินเพิ่นใส่ดินดีมากเลยเนี่ยดินเวลาไปซื้อไปจากเพิ่น ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกหยังสวยงามเป็นดินที่เขาผสมมาแล้วเรียบร้อยแต่ราคาก็จะแพงแน่นะคะ นี่เพิ่นก็กำลังเจาะเพิ่นเอา ถุงนะคะพี่น้องเพิ่นเอาถุงดินที่ว่าปรุง สำเร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะแล้วเพิ่นก็เจาะหูปลูกค่ะพี่น้องเห็นบ่ สวนของเพิ่นปลูกทั้ง ดอกไม้ทั้งบักเขือเทศค่ะทุกคนเห็นบ่ แล้วเพิ่นสวนเพิ่นมี อันที่ทำความร้อนพร้อมด้วยค่ะเพราะเพิ่นเฮ็ดแบบเป็นบริษัทเลยค่ะ อันนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นบริษัทแบบ ธุรกิจครอบครัวนะคะ ขนาดเล็กเพิ่นก็ซอยกันสองคนผัวเมียนะคะ อัน อุ้ยบางแน่นี่เพิ่นปลูกเพิ่นกำลังปลูกใหญ่มากเลยนะคะอันนี้บักแตง เออนั่นล่ะค่ะเห็นบ่ แล้วก็บักเขือเทศบักเขือเทศเพิ่นดกดกพี่น้อง ข่อยเห็นผักเห็นหญ้าแล้วข่อยอ่อนซ้อนเพิ่นขายบ่แพงพร้อมพี่น้องจ้าเพิ่นขายแค่หกสิบห้าคราว สิบห้าครูนเนาะผู้ใดอยากมาซื้อมาเด้ออันนี้ฟัวกิสตาเทรดกวดโมโทลาเด้อค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดอยู่เขตไกลเคียงก็มาซื้อเด้อจะเป็นดกค่ะ บุสโตมอดอันนี้เป็นแบบรุ่นอันทินนี่ทิม บุสโตมอดเป็นแบบพุ่มค่ะ อ่าเป็นสดทินนี่ทิม เริด สีแดงนะคะขนาดเล็ก เริดลีเดนแปลว่าสีแดงแล้วก็เล็กนะคะนั่นแหละค่ะ อ่ามะเขือเทศอยู่นี่เป็นที่นิยมก็จะมีอยู่เอ่อ ทด ทินนี่ทิมแล้วก็โทเทมแล้วก็ชสแปร์ค่ะมีอยู่สามอย่างที่ ที่เป็นที่นิยมนะคะ อ๋อรุ่นนี้เปียวบ่เคยเห็นจักเทียนี่เป็นรุ่น อ่าเป็นพุ่มคือกันค่ะนี่ยี่ห้ออันอันนี้เปียวก็อ่านบ่ออกเนาะ ชูวัส ชูวัสอินเต เปียวก็บ่รู้จักค่ะ <laughs> อันนี้เป็นรุ่นใหม่เนาะเปียวบ่รู้จัก มันจะเป็นหมากแบบนี้ค่ะ อ่า เป็นพุ่มเฮ็ดออโตะมาเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ อ่า เห็นบ่ค่ะ อันนี้เป็น อ่า บักแข้งโปะบ้านเฮานะพี่น้อง บักแข้งโปะ อ่าเราจะให้เบิ่งหมากก่อนนะคะ บักแข้งโปะบ้านเรานะคะ ที่นี่เขาเรียกว่าพิซอลิส พิซอลิสนะคะ อืม คับครุสแบร์กระถางละหกสิบห้าค่ะ ดอกเขาก็เป็นสีเหลืองสวยเชียวนะคะ ทุกคน เห็นบ่ค่ะ หมากมันก็จะเป็นอ่อนตอนจังซี่ล่ะ <laughs> อ่อนโตนเนี่ย โอ้ย ดีใจหลายเขากำลังสิปิดร้าน เดี๋ยวมาไปได้เฮ็ดวิดีโอพอดีค่ะพี่น้องคะ โอ้มึงเนี่ยสวยงามมาก โอ้ยพี่น้องคะ งานหลายคัก พี่น้องคะสวัสดีค่ะอย่างเป็นทางการ อันเปรี้ยวมาซื้ออันผักใบโหระพาไปให้แม่ย่าไปผักโหระพากับผักผักอีตูเนาะค่ะแม่ย่าเปรี้ยวแล้วมากิน แล้วเปรี้ยวก็มาเก็บไว้แล้วก็ปลูกเพาะแล้วไว้ตอนหน้าร้อนแล้วหน้าหนาวเปรี้ยวก็ใส่ซองแข็งนะคะ เอ่อเปรี้ยวก็มาซื้อนี่ทุกปีละค่ะ ถ้าเปรี้ยวมีเวลานะคะ เอ่อ นั่นล่ะค่ะเปรี้ยวก็เลยถือโอกาส เอ่อขอเพิ่นเฮ็ดวิดีโออัน ถ่ายในนี้แน่นะคะ ถ้าลูกค้าเพิ่นหลายแล้วเปรี้ยวเฮ็ดบ่ได้ค่ะ เพราะว่าร้านเพิ่นเปิดเป็นบริษัทแล้วแบบ อ่า เขาเฮ็ดงานจั่งซี้ล่ะค่ะ เปรี้ยวก็บ่อยากรบกวนเขาเนาะค่ะเนาะ เกรงใจเพิ่น นั่นล่ะ พอดีเพิ่นใกล้สิปิดร้านแล้วอีกสามสิบนาทีข้อยก็เลยฟ้าวมาเฮ็ดค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยบักพริกจะแม่นหลายคักพี่น้องข้อยสิให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้อค่ะ นี่บักพริกรุ่นนี้พี่น้อง เอ่อสีสีเหลือง เหลืองส้มแดง ขนาดความเผ็ดนะคะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ ขนาดความเผ็ดแปดหมื่นพี่น้อง โอ้ย เผ็ดคักเผ็ดแน่เผ็ดขนาดแปดหมื่นต้นละห้าสิบห้าเป็นตาซื้อคักพี่น้องค่ะ เป็นตาซื้อคัก โอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ อันนี้ เป็นขนาดสามแสนปัดที่โท อันนี้ข่อยเคยกินแล้วพี่น้องข่อยเจ็บท้องว่าซั่นนี่ เผ็ดแห้งเผ็ดคักเผ็ดแน่หลายความเผ็ดเนาะค่ะเนาะ เบิ่งพี่น้อง กระถางนี่คือมาดกคักดกแน่แท้ข่อยเลยจะแม่นอ่อนซ้อน พี่น้องคะข่อยออนซ้อนบักพริกค่ะข่อยเอาไปเลยหกสิบห้าพี่น้องบ่แพงใดหกสิบห้าค่ะ <laughs> Ursäkta, jag sa jag gillar den jag ska ta. <laughs> Får jag ta nu?
Ja.
Eller vänta lite till.
Nej. Sikt i mitten, ser du det?
Ja. Vad heter den för sort?
Pot black chili.
Ja. Den är, man kan inte äta va?
Jo.
Ja. Hur, hur stark den är?
tjugotusen, men han ska, han ska inte bli så där, han ska bli avlång.
tjugotusen.
พริกตัวนี้มีลักษณะสีดำยาว แล้วก็ เป็นรูปหน้าคน ฝรั่งนิยมปลูกประดับบ้านเพื่อความสวยงาม แต่ก็สามารถกินได้นะคะ เผ็ดความเผ็ดอยู่ระดับสองหมื่นค่ะ
เขียเพิ่น ขยับไป
Där.
ไว้อาจจะเป็นโอ้โอ้โยโยโย fin พี่รอดมาเยี่ยมเบลออกซอ
Million Bell, ja.
โอ้ vad fin เบิ่งดอกไม้พี่น้อง
Mm.
Million Bell โอ้ย โอ้ยโยโยโย Jag tar två stycken. Jag gillar. Jag ska odla i min ampel. ข่อยมักอันนี้ข่อยสิเอาสองอันนี้เด้อพี่น้อง
Ja.
ยอ
Det är
จ้า
omständigt för Stockholm var det.
โอ้ยมาเลยสวยงามมากเลยค่ะทุกคน
Ja,
นี่เปรี้ยวมากที่สุดคือดอกสีนี่สวยสวยมากเลยค่ะทุกคน
Ja, det kan
อืม สวยงามมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่อ๋ออันนี้เปียวกับมีอยู่บ้านเปียวก็ซื้อไป อันนี้เปียวซื้อไปมีอยู่บ้านสวยๆ อันนี้เป็นดอกไม้เพอร์เรนเพอร์เรนนี่คือดอกไม้เขาเกิดเองทุกปีอะค่ะ ทุกคน เปียวซื้อเพิ่นไปสองรอบสวยๆ เดี๋ยวมันก็แตกของมันออกเองไม่ต้องเสียเวลาปลูกหลายครั้งอะค่ะ โอ้พี่น้อง พี่น้องคะเบิ่งสลัดเพิ่นปลูกแม่เบิ่งด้วยเฮ็ดเอาเตาะอยู่ โอ้พี่น้องคะเห็นบ่เขาปลูกใส่กระถางแล้วเขาก็มาเด็ดไปกิน อันนี้ผักสลัดบ้านเฮาค่ะพี่น้อง ผักสลัดไทย โอ้ นั่นนะ นั่นแหละค่ะพี่น้องคะแหม คนเราคสิถ่ายให้เบิ่งเพิ่นยืนคุยกันอยู่พูน <laughs> เจ้าของเจ้าของสวนเพิ่น เฮ็ดกันแบบว่าครอบธุรกิจครอบครัวค่ะพี่น้อง โอ้ สวยมากเลยนี่พี่น้องเดี๋ยวข่อยสิให้หมู่เจ้าเบิ่งเดี๋ยวก่อนเด้อ อันเนี้ยค่ะพี่น้องเนี่ย ดอกไม้อันนี้ก็เป็นที่นิยมนะคะ อ่าบ้านเบี้ยวมีอยู่กระถางหนึ่งพี่น้องรู้บ่คะว่า เวลาเขาออกดอกสวยสวยพี่น้องนี่ สวยมากเลยค่ะ เปียวบ่รู้ว่าเมืองไทยเขาเอิ้นว่าอิหยังนะคะ แต่อยู่นี่เขาเอิ้นว่า ทอกเลิก ถ้าออกเสียงบ่ถูกเปียวก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ ทอกเลิก ดูแลง่ายค่ะ เขาบ่ค่อยแบบว่าบ่ต้องให้น้ำเขาหลายจั่งซี้อะค่ะ แล้วเขาก็เกิดเองทุกปีนะคะ อันนี้ก็สวยค่ะทุกคนเห็นบ่สวยมากเลย เปียวก็มัก โอ้ มีดอกไม้หลากหลายเต็มไปหมดเลย แล้วก็ดอกอันนี้ค่ะพี่น้องเบิ่งสวยสวยมันปลูกไว้เป็นเป็นเงาเป็นกระถางค่ะแบบเนี้ยค่ะ อ่า เขาสามารถเกิดเองทุกปีได้นะคะเราเอาไปปลูกแบบเนี้ย แล้วก็มีเพิ่นเฮ็ดไว้หลายหลายพี่น้องแบบแบบปลูกเรียบร้อยแล้วอะค่ะเนี่ยเห็นบ่ค่ะ ดอกไม้สวยสวยโอ้พุ่นน่ะพี่น้องคะ สวยคัก
คนอยู่นี่นิยมให้ความสำคัญกับการปลูกดอกไม้นะคะ ตกแต่งและประดับประดาตามสวนหย่อมแล้วก็ในบ้านแล้วก็นอกบ้านค่ะ เขาซื้อดอกไม้ทุกๆปี ปีหนึ่งก็จะเปลี่ยนอยู่ประมาณ สองถึงสาม รอบค่ะทุกคน ขอบคุณทุกๆคนนะคะ สวนนี้ผู้หญิงไทยกับสามีฝรั่งของเขานะคะ ได้เฮ็ดมาทั้งหมด ยี่สิบ ปีได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเปียวจะมาสัมภาษณ์เพิ่นในโอกาสหน้านะคะ พอดีเปียวไปเพิ่นบ่อยู่บ้านนะคะ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับผู้ใดที่สนใจเรื่องอันดอกไม้เรื่องผักไทยในต่างแดนว่าเขาประสบความสำเร็จกว่าจะมีมื้อนี้เขาต่อสู้อิหยังมาแน่ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการรับชมวิดีโอของเปียวนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องมาดามกำมะลอในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ